กฎของไตรลักษณ์เนี่ยทำงานสม่ำเสมอเลยนะคะ ดังนั้นเวลาที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ในพลังบวกเนี่ยอย่าคิดว่าบวกแค่1นาทีแล้วมันจะอยู่24ชั่วโมง ไม่ใช่นะคะบวกก็ต้องบวกตลอดเวลานะคะบวกก็คือต้องบวกตลอดเวลาไม่ใช่ว่าไปนั่งสมาธิ1ชั่วโมงต้องการให้คุมไปถึงนะคะ3วันอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นไปไม่ได้เข้าใจไหมคะดังนั้นเนี่ยพระอาทิตย์เนี่ยจะสว่างก็ตอนที่กลางวันเช้าที่พระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ตกนะคะก็ตอนนี้ก็มืดแล้วเข้าใจไหมคะดังนั้นเนี่ยนะคะเรื่องราวของวิธีการคุมจิตของเราเนี่ยเราต้องเป็นเจ้านาย 100% นะเราต้องเป็นเจ้านาย 100% เพราะไม่งั้นอะไรป่ะมันก็จะถูกการแทรกแซงถ้าเราไม่มาคุมจิตไม่มาคุมชีวิตของเราคลื่นพลังงานเขาพร้อมแทรกแซงเสมอเดี๋ยวคลื่นอารมณ์ลบเดี๋ยวคลื่นอารมณ์อิจฉาเดี๋ยวคลื่นอารมณ์นินทาเดี๋ยวคลื่นอดีตเดี๋ยวคลื่นฟูมฟายสารพัดคลื่นเลยมันจะเข้ามาอยู่เรื่อยๆถ้าเราไม่เบรกไม่เป็นนายทวารทั้ง5ตาหูคอจมูกลิ้นกายใจทำไมมันเยอะกว่า5 <laughs> นะคะก็คือนะคะตานะหูจมูกปากนะคะสัมผัสนี่คือทวาร5หลักๆของเรานะคะดังนั้นถ้าเราไม่ลุกมามีสติเอาสติมาเป็นนายคุมนะคะทวารทั้ง5พลังงานที่ลายล้อมรอบตัวเรานะคะโอ้โหแบบว่าถ้าเราจินตนาภาพนะมันก็จะลอยว่นอ่ะคือเดี๋ยวนี้จินตนาภาพให้เป็นหนังไซไฟได้นะสารพัดอย่างแล้วมันจะเป็นคลื่นกระทบเข้าสู่ร่างกายแล้วเราต้องรู้ว่าเราก็คือคลื่นพลังงานนะคะเราคือคลื่นพลังงานเพราะในอารมณ์ความรู้สึกเรามันเป็นพลังงานนะคะและถ้าเกิดคลื่นพลังงานกับเราตัวเราเนี่ยนะคะไม่ได้นะคะ control นะคะไม่ได้ควบคุมให้อยู่พลังงานซึ่งคลื่นสูงๆนะคะพลังงานคลื่นต่ำๆมันก็เข้ามาแทรกแซงและเราก็จะเป็นเนื้อเดียวกับคลื่นพลังงานต่ำๆไปอัตโนมัตินะคะวันนี้นะคะก็ถือว่ามีโอกาสดีมากๆที่ได้อธิบายคำว่าถ้าคลื่นพลังงานดีๆเหมือนข้าวก็คือเปรียบเสมือนนะคะไม่ใช่เหมือนเปรียบเสมือนข้าวนะคะคลื่นพลังงานลบๆเปรียบเสมือนขี้ พูดกันอย่านึกว่าหยาบนะคะแต่มันเห็นภาพได้ชัดแล้วที่ใช้แบบนี้นะคะทำให้หลายๆคน นะคะเลิกในเรื่องของการที่จะไม่ไปยุ่งกับพฤติกรรมลบๆไปหลายคนละต้องพูดแรงๆนะคะพูดให้ชัดนะคะคุณเปรียบเทียบดูนะความคิดบวกคุณเหมือนข้าวนะคะความคิดลบมันเหมือนขี้นะคะแม้ว่านะคะเดี๋ยวจะดีเดี๋ยวจะร้ายมันก็เหมือนข้าวผสมกับขี้ มันกินไม่ได้ นะคะแล้วถ้าเอาให้คิดอีกมุมหนึ่งแม้ข้าวหนึ่งถังนะคะข้าวหนึ่งถังนะ ขี้แค่เพียงนะคะเสี้ยวเล็บมือเดียว มันตกผสมไปในข้าวคุณก็กินข้าวนั้นไม่ได้จริงหรือไม่เพราะกลิ่นความเหม็นของขี้มันเหม็นฟุ้งจนข้าวทั้งถังคุณไม่ได้กิน แล้วคุณจะรู้สึกยังไงถ้าคุณยังไม่เลือกข้างให้มันเด็ดขาดสักทีนะคะพูดเหมือนบอกตัวเองนะคะนะคะสะท้อนย้อนนะคะว่าคำพูดคำนี้นะคะ จี้พูดแล้วนะมีหลายๆคนนำไปใช้แล้วก็เลิกทันทีฝั่งลบนะคะมันดีกว่าที่เราใช้ยาหอมอ่ะนะคะดีกว่าใช้ยาหอมแล้วมันก็สะท้อนใจนะคะให้จี้ต้องเลือกข้างเช่นเดียวกันเพราะเรารู้แล้วว่ามันไม่มีค่าในชีวิตเราที่คู่ควรกับขี้หรือขี้ไม่คู่ควรกับชีวิตเราเลย นะคะที่รักวันนี้บอกเลยว่า คลิปนี้เนี่ยตั้งใจอัดให้จริงๆให้มองเห็นภาพอย่าไปยุ่งกับขี้แม้กระทั่งปลายเล็บนะคะหรือแม้กระทั่งเศษเสี้ยวนะคะยกจิตยกใจให้นะคะฝึกตนเองให้อยู่ในความสว่างไสวประภัสสรเหมือนแรกเกิดของเราดีกว่าค่ะนะคะแล้วเข้าไปนะคะ เขาเรียกว่าไปทำความสะอาดไปดูแลนะคะไปฟูมฟักถนอมจิตวิญญาณตรงนี้ดีกว่าค่ะนะคะเพื่อใช้เพื่อชีวิตของคุณเองเพราะชีวิตของใครคนนั้นต้องทำเองไม่มีใครไปรักษาดวงจิตให้เราได้ดีเท่ากับตัวเราเองด้วยความรักและปรารถนาดีคลิปนี้จึงมานะคะทำมาเพื่อให้ทุกคนได้นะคะหยุดไปแตะเรื่องราวลบๆให้กับชีวิตตัวเองได้แล้วนะคะ ไม่คุ้มเลยนะคะเหมือนกับข้าวผสมขี้ยังไงอย่างนั้นแหละนะคะเลือกข้าวดีกว่าค่ะ